สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าสวัสดีจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนางฟ้าพาแซ่บนะคะเพื่อนๆจ๋าเมนูบ่ายวันนี้เพื่อนๆจ๋าโอ้ยแมงวันหลายแห้ง ตำซั่วปลาหมึกย่างเพื่อนๆจ๋า อยากกินย่างอีกเด้อเพื่อนๆตำซั่วปลาหมึกย่าง ทำไมหัวขาดอ่ะ เอาใหม่ขยับใหม่นิดนึง ได้บ่ ประมาณนี้ได้เนาะโอเค หัวกะขาด เพื่อนๆจ๋าวันนี้หอนแห้งค่ะ มา โอ้ยหิวข้าวเพื่อนๆมาเด้อมาเด้อ เหงื่อแตกสุกเลยมานี่ไง จัดกันเลยจ้ะโอ้ยแมงวันก็ได้คือหลายแท้ เมนูวันนี้ส้มตำซั่ว ตำซั่วปลาหมึกย่างปลาหมึกอาร์เจนติน่าย่างเพื่อนจ๋ามาเด้อเห็นปลาหมึกบ่ คือประมาณว่าเราไม่อยากลวกไงแมลงวันมันเยอะ คือเก่าเพื่อนจ๋าเรามีกรรไกรเด้อ กรรไกรก็ขี้หายเถอะวะ กรรไกรฉันขี้เหร่มากเลยนะทำไมเจ้าบ้าน ไม่ขี้เหร่ทำไมกรรไกรขี้เหร่ขี้เหร่นี่ตัดมันสิเด้อเพื่อนจ๋า ส้มตำ ปลาหมึกย่างเป็นไงกิ๊บเก๋ไหม มา จัดเลยจ้ะคำแรกเรียกเอาไว้ละ ผักไม่มีอะไรเลย ผักกาดขาวเอ้ยผักกาดแก้วนิดหน่อยแล้วก็ ผักอีหยังโบหูโอ้ย ไม่รู้ว่าตอนนี้หิวและตาลาย มันสุดยอดอีหลีเพื่อนจ๋ามาเด้อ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  ตำซั่วตำซั่วปลาหมึกย่าง มาคำแรก ฮ้อนอากาศฮ้อน ซิกเนเจอร์เหมือนเดิม มากระทิน แมงวัน ผุดโพ่งโมกแกง นี่ แนวขาแมงวันเพื่อนจ๋า ไปบ่ แมลงวันมันชอบปลาหมึกเด้อ มางั้นเราต้องรีบกิน เพื่อนใจถือสาเด้อ บ่ได้ดีดยาดีดหยังเพื่อนจ๋าปกติเป็นคนแนวนี้คนคือลิงไหม หนูเป็นคนลักษณะแบบนี้เด้อถือสาเด้อเพื่อนจ๋าอาจจะลงเล็กจักหน่อย เป็นแบบนี้แต่ไหนแต่ไรแล้วจ้า สวยแบบบ้องบ้อง สวยแบบโลกไม่จำ แบบ กินไป อุ้ยแซ่บอีหลีเพื่อน มันได้อารมณ์ กินไปอะไรมันไปเพื่อนจ้า นี่ปลาหมึกย่าง ส้มตำปลาหมึกย่างปลาหมึกอาร์เจนติน่าย่างเพื่อนจ้า มัน ว้าย อุ้ย มันเร็วเข้าเดี๋ยวมันเศร้ากว่าแบบ ปลาหมึก แซ่บ พูดน้ำ เอ้า ลืมช้อนอีกแล้ว ลืมช้อน ทับพีอีกแล้ว ไปสิหาว่าปากกว้าง โอ้ย แมงวันอีหยังนี่สิตัวมาแก ฮ้อน เป็นเสือวันสิหาว่าแต่งตัวโป๊ะ แม่แต่งตัวโป๊ะเพื่อนจ๋า เสือมันฮ้อน บ่มีเงินซื้อเสื้อใหม่ <laughs> อ้าย หมึก คิดว่าหมดไหม หนวดจ้าหนวด สุดๆ ซดน้ำหน่อย ถ้าหมึกย่าง เพื่อน ถ้าปลาหมึกย่างสู้ตายเพื่อนจ้ะแต่ว่าถ้าปลาหมึกลวก ไม่ค่อยสู้ วันนี้คิดว่าต้องตำหมดเด้อ เบิดครับ ครับหมู ปลาหมึกชาน โอ้ยแมงวันเพื่อนๆจ้าบินคนหอบเขาหอดปากแม่งวะ อะไรวะ หั่นหน่อย มันชิ้นใหญ่เกิน มันขาคอ กับทิ้งเสก จะถือสาเรื่องเพื่อนจ้ะ ใส่เสื้อกล้ามไซส์เดียวมันเป็น my style เด้อ มันเป็นบางมือนำ ในการแต่งตัว ประมาณว่าจับอีหยังได้ก็ใส่น่ะเลยบ่ยากเป็นคนแต่งตัวง่ายๆเด้อเพื่อนจ้ะ แต่ไม่โป๊นะไม่โป๊ไม่เห็นนมเด้อบ่เห็นนมได้เพื่อน สิหาว่านางฟ้าพระเสด็จแต่งตัวโป๊เด้อภาคหลังบ่แต่งตัวโป๊เพื่อนจ้ะก่อนหน้านี้ก็บ่โป๊แต่ว่าเสือมันเหี่ยซื่อ สไตล์ใครก็สไตล์มันเพื่อน คนเราแต่งตัวไม่เหมือนกันเด้อ ถ้างั้นก็ถ้าแต่งเหมือนกันชอบเหมือนกันก็มีผัวคนเดียวแล้วถูกต้องปะ <laughs> ใช่ไหมคะ อืม อืม อีกแล้วครับท่าน <coughs> หมดจ้าสามตัวเพื่อนจ้าว่าเหลือ ตอนนี้ไม่เหลือ หมด บอกแล้ว ถ้าปลาหมึกย่างสู้ตาย อือหือ ลมเพิ่งจะมา วะ รีบ รีบกินรีบไปเหมือนจ้าไม่วันมันไหล หมดจ้า เหลือสองชิ้นน้อยๆ ขอกินแตงกวาหน่อย แตงกวา กันเผ็ด เอาใหม่ อ่ะ อ่ะ แบบ โอเคค่ะเพื่อนจ๋า <coughs> ถ้าเพื่อนนะคะ เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ ให้กดแชร์ แล้วกดตามช่องนางฟ้าพาแซ่บด้วยค่ะเพื่อนจ๋า โอเค เจอกันคลิปหน้าด้วย สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย